ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Tee News เช่นเคยนะคะขอบคุณที่ติดตามรับฟังกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะมาอัปเดตให้กลุ่มเราชนะในกลุ่มม.33เรารักกันบ้างนะคะได้รับเงินงวดที่1ไปแล้วนะคะคราวนี้ค่ะจะเป็นเงินงวดที่2อีก 1,000 บาทนะคะจะโอนเข้าวันไหนเดี๋ยวเรามาเช็คด้วยกันเลยค่ะความคืบหน้าโครงการม.33เรารักกันนะคะสำนักงานประกันสังคมได้เปิดให้ผู้ประกันตนลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์เงินเยียวยาจำนวน 4,000 บาทโดยเปิดให้ลงทะเบียนที่เว็บไซต์ www.m33raorakkan.com นะคะได้เปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 21 กุมภาพันธ์ถึง 7 มีนาคมมีผู้ได้รับสิทธิ์ประมาณ 9 ล้านคนนะคะโดยกลุ่มแรกผ่านการคัดกรองได้รับเงินงวดแรกไปแล้วเมื่อวันที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมา โดยในวันที่ 28 มีนาคมนะคะจะเป็นวันที่ม.33เรารักกันเปิดทบทวนสิทธิ์เป็นวันสุดท้ายนะคะก็คือเมื่อวานนะสำหรับไทม์ไลน์การลงทะเบียนม.33เรารักกันมีรายละเอียดดังนี้เลยนะคะ 21 กุมภาพันธ์ก็คือเริ่มเปิดลงทะเบียนนะคะ 7 มีนาคมปิดลงทะเบียน วันที่ 8 มีนาคมนะคะทำการตรวจสอบและคัดกรองข้อมูล 15 มีนาคมค่ะประกาศผลลงทะเบียนและทบทวนสิทธิ์เริ่มยืนยันตัวตนผ่านแอปเป่าตังนะคะวันที่ 22 มีนาคมค่ะจะเริ่มโอนเงินผู้ได้รับสิทธิ์ทุกวันจันทร์นะคะสัปดาห์ละ 1,000 บาทจนครบ 4,000 บาทนะคะก็คือ 22 มีนาคมเป็นการแรกแล้วต่อไปจันทร์ถัดๆไปนะคะเขาก็จะโอนเข้าทุกวันจันทร์วันละ 1,000 บาทจนครบ 4,000 นะคะ28 มีนาคมจะปิดทบทวนสิทธิ์นะคะวันที่ 5 เมษายนจะประกาศผลยื่นทบทวนสิทธิ์วันที่ 12 เมษายนจะเริ่มโอนเงินทบทวนสิทธิ์ 4,000 บาทและวันที่ 31 พฤษภาคมจะสิ้นสุดโครงการนะคะ โดยมีตารางโอนเงินม.33เรารักกันดังนี้นะคะ ทุกงวดนะคะจะจ่าย 1,000 บาทนะคะโดยงวดที่ 1 ค่ะจ่ายวันที่ 22 มีนาคม 64 ผ่านมาแล้วนะคะงวดที่ 2 นะคะก็คือวันนี้ค่ะวันที่ 29 มีนาคม 64 รับไปเลย 1,000 บาทงวดที่ 3 นะคะจ่ายอีกทีคือวันที่ 5 เมษายน 64 รับอีก 1,000 บาทและงวดสุดท้ายนะคะงวดที่ 4 ค่ะวันที่ 12 เมษายน 64 จำนวน 1,000 บาทรวมทั้งสิ้น 4,000 บาทนะคะ โดยคุณสมบัติของผู้ที่ได้รับสิทธิ์ม.33 นะคะจะต้องเป็นผู้ประกันตนม.33 หรือเคยเป็นผู้ประกันตนม.33 เมื่อวันที่ 19 มกราคม 64 และไม่เป็นผู้ได้รับบัตรคนจนด้วยนะคะไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์เราชนะกับฐานข้อมูลใดๆของกระทรวงการคลังและไม่เป็นผู้มีบัญชีเงินฝากรวมทุกบัญชีเกิน 500,000 บาทนะคะ นี่ก็คืออัปเดตล่าสุดนะคะ ในวันนี้นะคะก็คือเป็นวันที่ได้รับเงินงวดที่ 2 1,000 บาทแล้วนะคะ ยังไงก็ลองไปเช็คเงินกันดูว่าเงินเข้าหรือยังนะคะ แต่ยังไงก็วางแผนการใช้จ่ายให้ดีค่ะ เขาจะตัดสิทธิ์ในวันที่ 31 พฤษภาคม 64 หากเราใช้ไม่หมดนะคะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ